สวัสดีค่ะทุกคนจ้ายละเมอนะคะ วันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะ จะมาแต่งหน้าลุคนี้ให้ดูเป็นลุคสำหรับถ่ายรูปชุดครุยนะคะ ก็จะเป็นลุคที่ออกแบบบ่มแดดเนาะส้มๆ แล้วก็ดวงตาเนี่ยบล็อกตาของเราจะค่อนข้างชัดนะคะ แล้วก็ structure บนหน้าเราเนี่ยจะค่อนข้าง contour มาอย่างดีทำให้ structure ทุกอย่างเนี่ยมันพุ่งเข้าหากล้องนะคะ เวลาที่เราถ่ายรูปเนี่ยมันก็จะขึ้นกล้อง แล้วก็โทนแต่งหน้าอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าถ่ายรูปในแบบช่วงแบบ golden hour อะไรเงี้ยทุกคนมันจะสวยมาก ซึ่งจริงลุคเนี้ยจ้ายแต่งหน้าไปแล้วเมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะ เพราะว่าจ้ายมีถ่ายรูปรวมกลุ่มกับเพื่อนๆเนาะที่เป็นชุดครุย แล้วก็มีลง ไอ จี Story ไปคนเนี่ยทักเข้ามาเยอะมากว่าเอออยากให้มาแต่งให้ดู ก็มาแต่งให้ดูในคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น reference คนดูคือผิวอะมันมันแน่นแล้วมันก็มีความฉ่ำใช่ไหมแต่ว่าหน้ามันจะไม่ได้ดูหนานะคะ เพราะว่าจ้ายก็ไม่ได้ลงรองพื้นอะไรเยอะมากมายเนาะแต่ว่าจุดสำคัญก็คืออยู่ที่การ prep ผิวนะคะ เราจะเก็บผมเราสักนิดสักหน่อยก่อน ก็จริงๆจ้ายลงสกินแคร์มาแล้วจากที่บ้านนะคะ แล้วก็ลงครีมกันแดดมาแล้วหนึ่งรอบ แต่ว่าจ้ายก็จะมาลงกันแดดซ้ำอีกที เพราะว่าวันนี้หน้าเราจะต้องสู้แสงปะทะแดด ครั้งที่แล้วนะคะจ้ายใช้เป็นกันแดดของมิซูมิ เอาจริงๆทุกคนคือหน้ามันไม่ได้ดำขึ้นเลยอะจ้ายก็เลยรู้สึกแบบมีความคาดหวังในตัวน้องมาก วันนี้ก็จะใช้ครีมกันแดดตัวเดิมนะคะของมิซูมิ ที่จ้ายพลาดคืออะไรรู้ไหมทุกคน จ้ายไม่ได้เอากระจกมา คือปกติจ้ายจะต้องมีกระจกอันใหญ่หรือว่ากระจกตั้งใช่ไหมเวลาที่แบบจ้ายถ่ายคลิปอะไรเงี้ย วันนี้ก็เลยต้องใช้กระจกอันจิ๋วเท่านี้นะคะ คือจ้ายชอบกันแดดของมิซูมิมากเพราะว่ามันเกลี่ยง่ายมากทุกคนแบบแป๊บเดียวมันกลืนเข้าไปกับผิวเราเลย ไม่วอกไม่เทานะคะ แล้วก็เนื้อที่เนื้อสัมผัสที่ทิ้งไว้บนหน้าเนี่ยก็ไม่ได้เหนียวมาก มันแค่มีความแบบ ชุ่มชื้นเฉยๆ แล้วก็จ้ายจะรอให้ชั้นเนี้ยมันทำการเซตตัวสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจ้ายจะลงอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็คือรวมเป็นสามชั้น บวกกับอีกชั้นหนึ่งที่เราลงไว้ที่บ้านแล้วนะคะ ไปนะคะ รอบที่สาม แต่ละรอบจ้ายก็จะใช้ประมาณสองข้อนิ้วนะคะ น่าเป็นห่วงก็คือหน้าผากเรานะคะ เพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่โดนกับแดดแบบ แรงๆนะคะ ก็พยายามแบบดูแลหน้าผากเราด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ ก็ส่วนสำคัญของการแต่งหน้าลุคนี้นะคะ เพราะว่าเราต้องการความติดทนเนาะ เราก็จะลงเป็น primer ค่ะจะใช้เป็นของ Holika Holika นะคะ Naked Face Balancing Primer ถ้าดูใกล้ๆนะคะ จะเห็นว่าในนี้มันมีเม็ดสี สีเหลือง สีเขียว ฟ้า สีชมพู ซึ่งตัวนี้เขาจะช่วยในการเป็น corrector ให้กับผิวเราด้วย เพิ่มความกระจ่างใส แล้วตรงไหนที่มันมีรอยคล้ำรอยแดงอะไรเงี้ย เขาก็จะช่วยปกปิด บวกกับเป็นการที่เตรียมผิวสำหรับการลงเมคอัพนะคะ จะช่วยให้เมคอัพของเราเนี่ยติดทนมากขึ้น ก็จ้ายจะบีบใส่มือก่อนนะคะ ประมาณปั๊มนิดๆ นี่นะคะ จะเห็นว่าเม็ดสีเนี่ยมันรวมหลายๆสีอยู่ในนี้นะคะ แล้วเราก็จ้ายจะ warm หลังมือก่อน แล้วก็ค่อยเอามาลงที่หน้านะคะ ในส่วนของ primer เนี่ยจ้ายก็จะเน้นในช่วง T บริเวณ T zone นะคะ แล้วก็แบบหน้าแก้มตรงนี้ที่ เราต้องการความติดทนนะคะ แล้วที่เหลือก็ค่อยๆ blend ออกไป ช่วงปีกจมูกหน้าแก้มอะไรตรงนี้ที่เรา ที่บางทีมันจะมีการตกร่องนะคะ ก็ให้ทาลงไป จากนั้นนะคะก็จะมาลงรองพื้นวันนี้จ้ายใช้เป็นของโจวีน่านะคะ อันนี้เป็นสีศูนย์ศูนย์นะคะ ก็คือสีที่ขาวที่สุดของเขา แล้วจ้ายก็จะใช้คู่กับฟองน้ำของโจวีน่านะคะ จ้ายใช้ยังไม่ถึงหนึ่งปั๊มดีนะคะ แล้วก็เอามาเกลี่ยลงบนหน้าเราได้เลย พื้นของโจวีน่าจะติดเหลืองนิดนึงนะคะสำหรับผิวจ้ายแต่ว่าเดี๋ยวพอเรา blend ทุกอย่างออกไปแล้วมันก็จะโอเคเองนะ จริงๆ Foundation ของ Jovina นะคะ เขาจะมี finish ที่ค่อนข้าง matte นิดนึง แต่ว่ามันจะไม่ได้ดูหนานะคะ เนื่องจากว่าจ้ายอะลงตัว primer เมื่อกี้ไป ซึ่ง primer ตัวเนี้ยมันจะ leave finish ที่ค่อนข้าง glowy นิดนึง คราวนี้พอเราลงเอ่อรองพื้นทับลงไปนะคะ มันก็เลยจะมีความแบบ glowy แบบสะท้อนออกมานิดนึงอย่างนี้ มันก็จะได้ลุคที่เป็นผิวที่ดูธรรมชาติขึ้นนะคะ คืออย่างลุควันนี้จ้ายไม่แนะนำให้ลงรองพื้นหรือว่าอะไรที่มันเป็น glow มากจนเกินไป เพราะจ้ายรู้สึกว่าหน้ามันอาจจะไหลนะคะ ก็จะแนะนำให้ลงเป็น primer ที่ถ้าถ้าคนที่ชอบให้ผิวเนี่ยมันมีความ glow นิดนึงก็ลง primer ที่มีความ glow ก่อน แล้วก็ค่อยลง foundation ทับนะคะ เวลาที่เราแต่งหน้าที่มันต้องมีการ layer เยอะนิดนึง หมายถึงว่าแต่งหน้าที่ค่อนข้างหนักนะคะจ้ายแนะนำว่าในแต่ละชั้นที่เราลงเนี่ยควรที่จะปล่อยให้เขาได้เซตตัวก่อน แล้วก็ค่อยลงชั้นต่อไป เพื่อที่มันจะไม่ได้ดูแบบ cakey มากจนเกินไป ปล่อยให้น้องได้ทำการเซตตัวนิดนึงก่อน ตอนนี้ foundation จ้ายเริ่มเซตตัวแล้วนะคะจ้ายก็จะลงเป็นคอนซีลเลอร์ค่ะของ NARS Radiant Creamy Concealer นะคะ สี Light Affogato นะคะ ก็จะเน้นที่บริเวณ under eyes นะคะ แล้วก็ปีกจมูก แล้วก็มุมปาก แล้วก็สำหรับการ blend เอ่อ concealer นะคะ จ้ายจะใช้เป็น puff ของ cushion เพราะรู้สึกว่ามัน blend ได้แบบแน่นกว่า กดเบาๆนะคะ ค่อยๆให้น้องเนี่ย blend out ออกมา แล้วก็ใช้วิธีกด กด กด อย่าแบบถูน้องนะ เพราะว่าเดี๋ยว foundation อะไรของเรามันจะเคลื่อนตัว จากนั้นเราก็จะทำการ bake ใต้ตานะคะ จะใช้แป้งฝุ่นของ Laura Mercier กับฟองน้ำที่มีความชื้นนะคะ กดลงไปบนแป้งอย่างนี้ แล้วก็มากดบริเวณใต้ตาปีกจมูก แล้วก็มุมปากนะคะ คราวนี้มันก็จะมีแป้งบางส่วนนะคะ ที่เป็น excess powder เนี่ย เราก็จะปัดทิ้งออกไป แล้วส่วนที่มันมีความชื้น แล้วก็มีความหนืดที่มันติดกับผิวเราไปแล้วเนี่ย มันก็จะล็อกอยู่สำหรับคิ้วนะคะเหมือนเดิมค่ะ Benefit Precisely My Brow Pencil อันนี้เป็นสีเบอร์สามเนาะ มันจะเป็นน้ำตาลเข้มนิดนึง วันนี้เราต้องการคิ้วที่เป็นชิ้นเป็นอันนะคะ เพราะฉะนั้นจ้ายก็จะเขียนให้กรอบของมันเนี่ยค่อนข้างชัดนะคะ ปีกจมูกเราไปถึงหางตาแล้วก็ขึ้นไปถึงหางคิ้วนะคะ เอาให้ถึงแค่ตรงนี้พอไม่ต้องยาวไปกว่านั้นนะคะ เพราะว่าในความที่หน้าเราจะแต่งค่อนข้างเต็มเนาะ ถ้าเกิดว่าคิ้วเรายาวมากเนี่ยเดี๋ยวมันอาจจะดูเป็นงิ้วนิดนึง พอเราได้โครงคิ้วแล้วนะคะ จ้ายก็จะลงเป็นแบบฝุ่นทับสำหรับตานะคะ จ้ายใช้ palette ของ Lookbook Vintage Lace อันเดิมนะคะ แล้วก็จะมาลงสีน้ำตาลส้มอันนี้นะคะ ท้ายทั่วเปลือกตาแล้วก็เน้นเหมือนเดิมนะคะ หางชี้ขึ้นตรงปลาย ใช้สีน้ำตาลที่เข้มขึ้นนะคะ จาก palette ของ Etude Peach Farm Play Color Eye จะจะลงเป็นสีน้ำตาลตัวนี้ จริงๆมันเป็นโทนที่ใกล้เคียงกัน แต่ว่าในอันเนี้ยมันจะสีเข้มขึ้นนิดนึงนะคะ มาลงที่บริเวณหางตา พยายามทำวิงขึ้นไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็หัวตาเพิ่มมิตินะคะ ทำให้เส้นของโคนตาล่างเนี่ยมัน connect ขึ้นไปกับตรงหางตาเรานะคะ จากนั้นจะใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ จาก palette ของ S b o n ใช้คู่กับแปรงที่เป็น angle brush แบบนี้นะคะ มาลงที่บริเวณหางตานะคะ ให้เพิ่มแบบ shadow แล้วก็มิติ เน้นบริเวณหางตานะคะทำให้เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ค่อยๆ blend เข้ามานะคะ เพิ่มมิติอีกนิดนึงนะคะ ใช้แปรงที่เป็นหัวเล็กๆแบบนี้ จิ้มสีน้ำตาลเข้มนิดเดียวนะคะ แล้วก็ลงบริเวณหัวตา จะใช้ palette ของ Zoeva นะคะ เป็นสี Caramel Melange ถ้าอ่านไม่ผิดนะคะ ก็จะเป็นโทนสีแบบส้มทอง ได้ลง glitter สีทองอันนี้นะคะ ที่บริเวณกลางเปลือกตา ใช้นิ้วนะคะในการถูแล้วก็แปะลงไป สีอันนี้คือชัดมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆแตะเนาะ แต่ที่ลง glitter ปลายตาแล้วมันก็จะมีมิติแบบนี้นะคะ แล้วก็สำหรับบริเวณหัวตาข้างล่างนะคะจ้ายก็จะลงเป็นสี glitter ที่มีความทองน้ำตาลอย่างนี้นะคะ แต่ว่าจะเป็นสีสว่างอายไลเนอร์ตัวเดิมตัวดีของเรานะคะ Clio Sharp So Simple Water Waterproof Pencil Liner นะคะจ้ายขอต้องจำเป็นที่จะต้องไปกรีดตรงหน้ากระจกนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะอายไลเนอร์เราก็ประมาณนี้จ้ายก็เหมือนเดิมนะคะจ้ายกรีดอายไลเนอร์เหมือนที่จ้ายกรีดเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วก็คือกรีดเส้นให้ออกมาเป็นสามเหลี่ยมตรงหางนะคะ แล้วก็ใช้แปรงที่เป็นหัวตัดแบบนี้ เกลี่ยตรงหางให้มันฟุ้งออกแค่นี้เลยนะคะ สำหรับมาสคาร่านะคะใช้เป็นของแบรนด์ Mute ตาเราตอนนี้ก็จะแบบ ปุ้งๆอย่างนี้เลย เอาดีทุกคนรู้สึกว่าใจหน้าอ้วนขึ้นไหม คือใจรู้สึกว่าใจหน้าอ้วนขึ้นแบบ เยอะอะ เหมือนตอนหลังมาใจแบบชอบกินมาม่าตอนกลางคืน แล้วมันก็ทำให้ใจแบบโซเดียมพุ่ง ใช้ใน palette ของ Can Make Mix Eyebrow นะคะ สีที่อ่อนที่สุดเอามา contour จมูก สีแก้มนะคะสำหรับ blush นะคะจ้าจะลงเป็น สอง ตัวนี้ Clinique Cheek Pop Pearl เป็นสีเบอร์ ศูนย์หนึ่ง Opal Pop กับ ศูนย์สาม Coral Pop นะคะ สีที่อ่อนกว่านะคะจ้าก็จะลงทั่วแก้มจากนั้นก็จะใช้สีที่มันเข้มขึ้นมานะคะ ลงเน้นแค่บริเวณหน้าแก้มนิดนึง แล้วก็ตรง ปลายจมูกนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ contour หน้าด้วย NARS นะคะจ้ายก็จะวาดเส้นอย่างนี้ แล้วก็ลงมา แล้วก็ contour ทั้งหมดของตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แก้มอ้วนอะ ไฮไลท์วันนี้จะใช้จากใน palette ของ Orgasm X นะคะ เป็นไฮไลท์สีทองอันนี้ใต้จมูก สันจมูก ใต้ท้องคิ้วนะคะ แล้วก็ใช้แปรงที่เป็น fanning brush นะคะ ลงบริเวณ โหนกแก้ม For You Two Happy Wife Lip Glam เบอร์ ศูนย์หนึ่ง L'Oreal นะสีเบอร์ สองสองสอง เราก็จะลง For You Two ก่อนนะคะ เป็น base ให้ทั่วปากเลย แล้วก็เอาของ L'Oreal นะคะ ทาข้างใน แล้วก็เมมออกมา เมคอัพวันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เราจะ ทำผมกัน
มีคนขอให้ม้วนผมให้ดู คือจ้ายก็ไม่รู้จะสอนอะไรในความที่เครื่องที่จ้ายใช้เนี่ยมันเป็นเครื่องม้วนผมอัตโนมัตินะคะ ก็เลยเดี๋ยวมาลอนให้ดูแล้วกันเนาะว่าจ้ายลอนยังไง ก่อนอื่นนะคะจ้ายก็จะแบ่งผมออกเป็นประมาณ สามถึงสี่ ชั้นแล้วแต่วันนะคะ พวงแล้วแบบแค่ประมาณเท่านี้ คือยิ่งเล็กลอนมันก็จะยิ่งแบบแน่นนะคะ ข้างในพอมันแน่นเนี่ยมันก็จะดูแบบ พองขึ้น ผมดูเยอะขึ้นนะคะ สิ่งที่จ้ายทำนะคะ ตั้งเครื่องหนีบผมตรงๆ แล้วก็เสียบผมเข้าไปในแกนแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราม้วนผมด้านขวาเราก็กดไปด้านขวานะคะ แกนกลางของเส้นผมนะคะ แล้วก็กดค้าง มันก็จะม้วนเองอัตโนมัติเลย แล้วก็ถือทิ้งไว้ จนกว่ามันจะร้องติ๊ดๆแล้วเราก็ค่อยดึงออกนะคะ พอมันดังแล้วเราก็ ดึงออกแค่นี้เลย อันนี้จ้ายใช้เป็นของ Mira นะคะ จ้ายซื้อใน Shopee เนี่ยแหละ คือ no sponsor ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็คือเห็นรีวิวแล้วก็เออ มันหน้าตาเหมือนไดซัน <laughs> ก็เลยแบบอุ๊ยดูดีเนาะซื้อ
แล้วจ้าก็จะลง hair serum นิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็จะสางมันออกมาฟิบ ก็สำหรับผมตรงข้างหน้านะคะ ที่มันแบบเป็ดๆอย่างนี้ จ้าก็จะใช้ที่หนีบผมนะคะ หนีบตรงปลายเฉยๆ ประมาณนี้ แล้วจ้าก็จะเอาข้างหน้าเนี่ยปุ๊บอย่างนี้เหมือนให้เป็นทักอยู่ข้างหลัง มันก็จะได้ผมที่เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เพราะว่าปลายเราที่เราดัดให้งุมเข้าใช่ไหม มันก็จะเหมือนไปล็อก อยู่ข้างหลังผมแบบนี้ แบบมีเกี่ยว อันนี้ก็จะเป็น complete look นะคะ ก็จะได้ผิวหน้าที่แบบดูฉ่ำ ผิวดูดี มีความเล่นแสงเล่นเงานะคะ แล้วก็ถ่ายรูปแล้วขึ้นกล้องแน่ๆ แบบ structure ทุกอย่างบนหน้าเรามันค่อนข้างที่จะชัดนะคะ แล้วก็คีย์หลักของลุคนี้นะคะ อย่าลืมปัดไฮไลท์กันเยอะๆนะ structure ของเราเนี่ยมันจะได้พุ่งออกมานะคะ ก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้มาจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe ให้จ้ายด้วยนะ แล้วก็ถ้าอยากให้ทำลุคไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ บายค่ะ
เอาเต็มเต็มเลยได้ไหมบ่มแดดเต็มเต็มบ่มแดดแบบเต็มเต็มเลยนะ
อะไรนะคะ อ๋อเต็มเต็ม บังแบบบังจริงหรือบังไม่จริงนะ
บังแบบใกล้ๆตาโอเค แล้วก็
อ๋อตาขึ้นตาขึ้นจุดดำ
ประมาณนี้ ได้ปะ
ไปเลย
ที่ชักลอก
อ๋อเหรอครับ
ใช่มันมีเสาตรง
หน้าก็ยังคงแน่นอยู่นะคะ
สั่งยังไงอะครับสั่งเขาก็บอก
สั่นกระดิ่งนู่นตรงเสาธงข้างบนอะค่ะ ตรงเนินอะ
หน้าแน่นปะ
ไหนอะครับไม่เห็น
หน้าแน่นปะ
เสา
แน่นอยู่
ไอ้กระดิ่งเนี่ยครับเนี่ยโอ้
ใช่
โสดนะครับ
ขอลองถ่ายหน่อยครับเนี่ย
ได้ค่ะ